นั่นแหละมาพิจารณาเป็นอารมณ์กรรมฐาน พิจารณาไปเช่นอย่างสมมติว่าเราอาจจะพิจารณาว่า หัวใจ มีลักษณะอย่างไรมีหน้าที่อย่างไร ตามที่ท่านเคยเรียนมานั่นแหละเพ่งลงไปให้มันมองเห็นด้วยจิตด้วยใจกันจริงๆในตอนแรกๆนี่เราอาศัยสัญญาที่เคยเรียนมานั้นน้อมนึกเป็นแนวแนวทางเอาไว้ก่อน ในเมื่อท่านพิจารณาลงไปพอแน่ใจว่าพอเกิดความเชื่อในใจว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆถึงจิตของท่านจะไม่เชื่อก็ตามเพราะท่านก็เคยรู้มาแล้วมันเป็นของง่าย พอหลังจากนั้นท่านอาจจะกำหนดบริกรรมภาวนาอันใดอันหนึ่งลงไปเช่นพุทโธพุทโธพุทโธเป็นต้น เมื่อจิตของท่านสงบลงไปแล้วท่านจะมองเห็นสิ่งที่ท่านพิจารณานั้นเป็นนิมิตขึ้นมาภายในจิตในใจ อาตมาว่าเป็นการง่ายที่สุดสำหรับการเจริญอสุภกรรมฐานของบรรดานายแพทย์ทั้งหลายที่เคยเรียนมาแล้ว ทีนี้ ในเมื่อท่านพิจารณาเรื่องอวัยวะต่างๆซึ่งมีภายในกายที่ท่านเรียนผ่านมาแล้วนี่ จนกระทั่งจิตของท่านสามารถรู้ซึ้งเห็นจริงลงไป จนจิตสงบลงไปแล้วเกิดเป็นนิมิตขึ้นมาในความรู้สึกภายในจิต อยู่ในลักษณะท่าทีที่สงบนิ่งเป็นสมาธิ ในขั้นต้นนี้ ในเมื่อท่านเกิดนิมิตความรู้เห็นขึ้นมา อาจจะมีลักษณะคล้ายๆกับว่ามองเห็นด้วยตาแล้วก็รู้ด้วยใจ นี่เป็นนิมิตเบื้องต้นที่จะพึงเกิดขึ้น ทีนี้เมื่อจิตสงบละเอียดลงไปกันจริงๆแล้ว จนกระทั่งท่านรู้สึกว่า จิตของท่านยังเหลือแต่จิตล้วนๆร่างกายไม่ปรากฏในความรู้สึก และการมองเห็นนิมิตนั้นจะรู้สึกว่าเห็นด้วยใจล้วนๆโดยไม่มีประสาททางกายเจือปนแม้แต่ประการใด ทีนี้ถ้าหากสมมติว่าท่านสามารถทำได้ดังที่กล่าวมานี้ จะเป็นอุปกรณ์ในการ พยาบาลรักษาคนไข้ได้อย่างดีวิเศษที่สุด ทีนี้ อสุภกรรมฐานเนี่ย เป็นอุปกรณ์แก่การรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างไร ในช่วงต่อไปนี้อาตมาจะได้ขอนำเรื่องส่วนตัวมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟัง ในสมัยเมื่ออายุยี่สิบสองปี อาตมาป่วยเป็นวัณโรค ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองยาที่จะรักษาโรควัณโรคนี่ยังไม่มียังไม่มีใครรับรองว่ารักษาวัณโรคหาย ทีนี้พอดีท่านอาจารย์ฟั่นท่านมาจำพรรษาด้วย อยู่ที่วัดบุรพาเมืองอุบล ท่านก็มาแนะนำให้พิจารณาอาการสามสิบสอง คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนี่แหละ ที่แรกก็ ใช้ความคิดพิจารณาตามที่เราจำได้ โดยเริ่มต้นว่า อายังโขเมกาโยกายของเรานี่แหละ อุทธังปาทัตลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอโทเกสมัตตกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตะจะปริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปูโลนานัปปการัสสะอสุจิโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอัตถิมัสมิงกายเยมีอยู่ในกายนี้ เกสาคือผมทั้งหลายน้อมจิตนึกไปที่ผม โลมาคือขนทั้งหลายน้อมจิตนึกไปที่ขน หน้าขาคือเล็บทั้งหลายน้อมจิตนึกไปที่เล็บ ดันตาคือฟันทั้งหลายน้อมจิตนึกไปที่ฟัน ตะโจคือหนังน้อมจิตนึกไปที่หนัง มังสังคือเนื้อน้อมจิตนึกไปที่เนื้อ นาหารุคือเอ็นน้อมจิตไปที่เอ็น อัฐิคือกระดูกทั้งหลายน้อมจิตไปที่กระดูก อัฐิมินชังคือเยื่อในกระดูกน้อมจิตไปที่เยื่อในกระดูก วักกังม้ามน้อมจิตไปที่ม้ามหัตถยังหัวใจน้อมจิตไปที่หัวใจ ปัปผาสังปอดน้อมจิตไปที่ปอด เพราะอุปาทานเคยยึดถือว่าวัณโรคเป็นอยู่ที่ปอด พอน้อมไปที่ปอดจิตมันก็จดจ้องอยู่ที่ปอดมันไม่ยอมไปไหน ในที่สุดก็มองเห็นปอดของตัวเอง เป็นสีแดงแล้วจิตก็มีความสว่างไสว มองเห็นจุดอยู่ที่ขั้วปอดสองจุดโตขนาดเหรียญสลึง แล้วก็น้อมเพ่งดูอยู่ที่ปอดนั้นตลอดไป จิตมันก็ยังไม่ยอมไปไหนเหมือนกัน ในตอนแรกๆมันรู้สึกว่า กายก็ยังปรากฏอยู่ลมหายใจก็ยังปรากฏอยู่ แล้วก็มองเห็นปอดด้วยคล้ายๆกับมองเห็นด้วยสายตาและรู้ด้วยใจ ในเมื่อจิตเพ่งอยู่ที่ปอดโดยไม่ลดละ จิตก็ค่อยสงบละเอียดลงไปสงบละเอียดลงไป เมื่อจิตสงบละเอียดลงไปจริงๆแล้วปรากฏว่าร่างกายของตัวเองไปนอนแผ่อยู่กับพื้น ความรู้สึกในขณะนั้นเหมือนกับว่าจิตไปลอยเด่นอยู่บนอยู่เหนือร่างกาย สูงประมาณสองเมตร แล้วก็ทอดแสงสว่างลงมาดูกาย ในตอนนี้ความรู้สึกนึกคิดอะไรไม่มีทั้งนั้น มีแต่จิตรู้เด่นสว่าง อยู่อย่างนั้น แต่ทางส่วนกายเนี่ย เริ่มต้นด้วยการขึ้นอืด แล้วก็น้ำเหลืองไหล เนื้อหนังผุพังไป ตกลงไปทีละชิ้นสองชิ้น ในที่สุดยังเหลือแต่โครงกระดูก แล้วโครงกระดูก ก็หลุดออกจากกันแล้วก็หักเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ในที่สุดกระดูกก็แหลกละเอียดหายไปกับพื้นดิน มองเห็นผงกระดูกโปรยอยู่บนพื้นดินเหมือนเหมือนกับขี้เถ้าโปรยอยู่บนกองทราย แล้วอยู่มาอีกขณะหนึ่ง พอ ผงกระดูกหายลงไปในพื้นแผ่นดิน มองไม่เห็นผงกระดูก ในที่สุดพื้นแผ่นดินที่มองเห็นอยู่นั้นก็หายไปหมดยังเหลือแต่จิตดวงเดียวเท่านั้น แล้วอีกสักพักหนึ่งแผ่นดินก็ปรากฏขึ้นมาแล้วก็มีผงกระดูกแล้วกระดูกเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่แล้วก็เป็นชิ้นกระดูกกลับคืนมา แล้วก็มาต่อเป็นโครงสร้าง มีโครงกระดูกครบถ้วน เนื้อหนังก็ค่อยงอกขึ้นมาตามที่ต่อของกระดูกจนกระทั่งร่างปรากฏว่ามีร่างกายสมบูรณ์ตามเดิม แล้วก็มีอันเป็นไปอยู่อย่างนั้นกลับไปกลับมาไม่รู้กี่ครั้งกี่หนแต่จำได้เพียงแค่สาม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 ครั้งเท่านั้น ความเป็นอันนี้เริ่มเป็นอยู่ตั้งแต่ตีสาม แล้วก็ไปรู้สึกตัวต่อเมื่อสองโมงเช้า ก่อนที่จะรู้สึกตัวขึ้นมานั้น ดวงจิตที่ลอยเด่นอยู่นั้นมีอาการไหวนิดหนึ่ง พอไหวแล้วก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาว่า นี่หรือคือความตาย รู้สึกอันหนึ่งผุดขึ้นมาตอบว่าใช่แล้ว พอคำตอบว่าใช่แล้วปรากฏขึ้นจิตที่ลอยเด่นอยู่นั้นก็ลด ลงมาปะทะกับ รู้สึกว่าคล้ายๆกับว่ามาปะทะกับหน้าอกแผ่วๆแล้วความรู้สึกก็ค่อยรู้สึกทางกายขึ้นมา ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในระยะแรกนั้นคล้ายๆกับ ถูกฉีดยาเข้าเส้นอย่างแรง มีอาการวิ่งสู้ไปจนทั่วกาย ทีนี้อาตมาก็กำหนดดู ว่า เรานอนอยู่ในท่าไหนหันศีรษะไปทางใด มือเท้าวางไว้อย่างไรกำหนดจิตอย่างไรจึงเป็นอย่างนี้ พอรู้สึกตัวอย่างเต็มที่แล้วจนหายสงสัยแล้วว่าเราตื่นรู้สึกตัวเต็มที่แล้ว ความสงสัยนั้นมันก็ยังมีอยู่ นึกสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะนี่เราตายจริงหรือเปล่า เลยต้องยกมือขึ้นมาคลำดูหน้าอกพอแน่ใจว่ายังไม่ตาย ลืมตาขึ้นก็ ดูนาฬิกาก็สองโมงเช้าพอดี ทีนี้ใน <coughs> พอเหตุการณ์อย่างนี้ผ่านไป วัณโรคที่เป็นอยู่นั่นน่ะอาเจียนเป็นโลหิตออกมา แล้วก็เป็นน้ำหนองออกมาอย่างเหม็นเน่า แล้วก็ค่อยๆจางหายไปทีละน้อยละน้อยในที่สุดเลือดหายขาด หนองที่เคยออกก็หาย ร่างกายก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้น จนกระทั่งหายมาจนกระทั่งบัดนี้ อันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายลองพิจารณาดูสิว่าการบำเพ็ญ กรรมฐานเนี่ย เกี่ยวกับการพิจารณาอสุภกรรมฐานเนี่ย พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนี่ มีทางพอที่จะช่วยอาโรคภัยไข้เจ็บได้ไหม ในฐานะที่ท่านทั้งหลายก็เป็น เป็นนายแพทย์ที่เรียนผ่านมาแล้ว แต่อาตมาภาพในยืนยันรับรองได้ว่า วัณโรคของอาตมาที่เป็นนั้นหายเพราะการภาวนา เพราะความรู้สภาวะที่เป็นจริงซึ่งเกิดขึ้นในจิตในใจ ทีนี้ผลลัพธ์แห่งความรู้ที่เกิดขึ้นนั้น หลังจากที่ ร่างกายสลายไปหมดแล้วยังเหลือแต่จิตอย่างเดียว เมื่อปรากฏมีกายอีกทีหนึ่งความรู้สึกมันก็เกิดขึ้นว่า ไอ้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันเป็นอยู่ที่ร่างกาย ไม่ได้เป็นอยู่ที่ใจ ใจกับกายมันคนละอย่าง กายนี่มันเหมือนเหมือนกับสิ่งซึ่งเป็นที่อาศัย แต่ว่าใจนั้นอาศัยอยู่ในกาย แต่ผู้เจ็บผู้ป่วยผู้ตายไม่ใช่ใจ ร่างกายต่างหากที่มันเจ็บป่วยตายไป ร่างกายนี่มันก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวของเรา เพราะฉะนั้นในเมื่อไม่มีตัวมีตนมีแต่จิตดวงเดียวแล้วความเจ็บไข้ได้ป่วยมันจะมีมาแต่ไหน หลังจากนั้นกำลังใจมันก็เกิดขึ้นอย่างมหาศาล ถ้าหากว่าบางครั้ง <coughs> มันอาจจะเกิดความรู้สึกเกี่ยวกับความเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ในด้านที่เรียกว่ามันทำให้เกิดทุกข์ใจ มันมักจะมีความคิดเกิดขึ้นมาโต้ตอบว่าไม่ได้จ้างให้มันมาเกิดไม่ได้จ้างให้มันมาตาย อยากตายก็เชิญเลย เนี่ยมันท้าทายอย่างนี้ แล้วโรคภัยไข้เจ็บมันก็หายมาเรื่อยๆมา อันนี้ที่นำมาเล่านี่ ก็เพื่อเป็นแนวทางให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาว่าการบำเพ็ญสมถกรรมฐานก็ดีวิปัสสนากรรมฐานก็ดี สามารถที่จะช่วยรักษาโรคภัยให้หายได้บ้างไหม อันนี้ขอฝากไว้ให้ท่านทั้งหลายพิจารณา และอีกอย่างหนึ่ง มีท่านอาจารย์องค์หนึ่ง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่งเหมือนกัน ท่านอาจารย์จันเขมปัตโตท่านอยู่ที่จังหวัดหนองคาย มีพระรูปหนึ่ง เจ็บปวดในท้องไม่หายสักทีรักษายังไงก็ไม่หาย อยู่มาวันหนึ่งท่านก็จับพระองค์นั้นมานั่งข้างหน้าท่าน ไหนมาดูดิจะตรวจโรคให้ทำไมมันถึงไม่หายสักที เสร็จแล้วท่านก็นั่งเพ่งดูร่างของพระองค์นั้น อีกสักพักหนึ่งท่านก็บอกว่า มันจะไม่เจ็บไม่ปวดได้อย่างไรคุณกินเบ็ดเข้าไปตั้งครรภ์ มันเกาะอยู่ที่ มันเกาะอยู่ที่ผนังกระเพาะ ไปให้หมอเอาออกให้ซะแล้วมันก็จะหาย พระองค์นั้นก็เข้าโรงพยาบาลหมอฉายเอ็กซเรย์ ผ่าเอาเบ็ดออกแล้วโรคมันก็หาย อันนี้การทำสมาธินี่สามารถที่จะตรวจโรคได้ คนหมอซึ่งเป็นโรคศิษย์อาตมาภาพอยู่ที่นครราชสีมาก็เคยเล่าให้ฟัง ว่าการทำสมาธิภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธตามที่หลวงพ่อบอกนั่นน่ะ จิตของหนูไม่เคยสงบนิ่งสว่างเป็นสมาธิสักที แต่ว่ามันแปลกอยู่อย่างหนึ่งเวลาตรวจโรค พอจับเครื่องฟังเข้ามาสวมเข้าหูเท่านั้นจิตมันโวบไปปะทะร่างคนไข้ แล้วมันก็รายงานออกมาได้ว่าเขาเป็นโรคอย่างนั้นควรจะให้ยาอย่างนั้น ในเมื่อไปตรวจดูจริงๆแล้วมันก็ถูกต้อง แล้วก็ถามว่าเป็นเพราะผลแห่งการทำสมาธิหรือเปล่า อาตมาก็บอกว่าให้คุณพิจารณาเอาเอง อาตมาไม่ตัดสินให้หรอก ให้ทดสอบกันไปเรื่อยๆเพื่อค้นหาข้อเท็จจริงว่ามันจะเป็นจริงได้ ที่นำมาเล่าสู่บรรดาท่านทั้งหลายฟังเนี่ย ก็เพื่อจะให้ท่านทั้งหลายได้ช่วยพิจารณาว่าการทำสมาธิคือการสร้างพลังจิต พลังจิตนี้เราสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์เกี่ยวกับการรักษาโรคภัยไข้เจ็บหรือเทคโนโลยีต่างๆในสมัยปัจจุบันนี้ได้ไหม อาตมาก็ไม่ได้เรียนมาในทางนั้น แต่ในเรื่องส่วนตัวนี่เชื่อมั่นเหลือเกินว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เคยผ่านเคยเป็นผ่านมาแล้วเนี่ย รักษาด้วยพลังแห่งสมาธิ ทีนี้การใช้พลังจิตหรือพลังแห่งสมาธินั้น อาตมาภาพก็เคยทดลองดู ท่านอาจารย์ฟั่นท่านว่าการพิจารณาอาการสามสิบสองเนี่ย เป็นการเพ่งกสิณ การเพ่งกสิณภายในคือเพ่งผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้น เป็นฐานที่สร้างพลังทางจิต คือทำให้สตินั้นกลายเป็นมหาสติขึ้นมา เมื่อเราสามารถเพ่งอาการสามสิบสองให้รู้เห็นเป็นนิมิตขึ้นมาในลักษณะความเป็นสมาธิ ต่อไปนี่เราอาจจะไปชี้มือบอกให้กิ่งไม้มันหักก็ได้ให้ต้นไม้มันล้มโค่นลงมาก็ได้ ให้เครื่องยนต์มันหยุดก็ได้ท่านว่าอย่างนี้ ทีนี้ในสมัยนั้นอาตมาภาพก็ยังเป็นพระภิกษุหนุ่มกำลังคะนองเหมือนกันอยากจะทดสอบหาข้อเท็จจริง ในเมื่อปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านแล้วเมื่อมันเกิดผลขึ้นมา ก็เที่ยวไปชี้มือบอกให้กิ่งไม้มันหัก มันก็หักลงมา บอกให้ต้นมะพร้าวมันหักมันก็หักลงมา แต่แล้วมันก็เป็นพอได้รู้ได้เห็นข้อเท็จจริงเท่านั้นเอง เวลานี้ก็ทำให้ท่านทั้งหลายอาจจะบอกว่าหลวงพ่อทดลองให้ดูได้ไหมอันนี้ขอยอมแพ้ไปก่อน คือว่า จะด้วยประการใดก็ตาม การทำสมาธินั้นจุดมุ่งหมายอยู่ตรงที่ว่าต้องการให้จิตสงบเป็นสมาธิ และเพื่อให้รู้สภาพความเป็นจริงของจิตดั้งเดิมที่ยังไม่รับรู้อารมณ์มีลักษณะอย่างไร ในเมื่อออกมารับรู้อารมณ์แล้ว มีลักษณะอย่างไร เราจะได้รู้ข้อเท็จจริงกันที่ตรงนี้ ทีนี้การทำสมาธินี่สมาธิจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเราหมดความตั้งใจ ถ้าเราภาวนาพุทโธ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 ถ้ามีความตั้งใจอยู่ว่าเมื่อไหร่จิตจะสงบท่านจะไม่พบกับความสงบ ท่านต้องบริกรรมภาวนาจนลืมไป ลืมนึกถึงผลที่จะพึงเกิดขึ้นแล้วจิตของท่านจึงจะสงบลงได้ ทีนี้วิปัสสนาจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราหมดความคิด ในขั้นต้นนี่เราอาจจะยกเอาอันใดอันหนึ่งมาพิจารณาเช่นรูปไม่เที่ยงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อันนี้เราจำเป็นจะต้องเอาความรู้ทางปริยัติมาคิดพิจารณาเป็นแนวนำเป็นการปรับปรุงปฏิปทาทำให้จิตของเรานี่มีความเชื่อตาม สิ่งที่เราพิจารณานั้นๆการพิจารณาอันนี้ก็เป็นอุบายทำให้จิตสงบลงไปได้ เมื่อจิตสงบลงไปแล้วความรู้ซึ่งจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติย่อมมี ความรู้ที่เกิดขึ้นในขณะที่จิตเป็นอุปจารสมาธินั้นเป็นความรู้ที่มีชื่อบัญญัติเรียกได้ เช่นอย่างรู้เรื่องของรูปก็เรียกรูปได้เวทนาก็เรียกเวทนาได้ สัญญาสังขารวิญญาณก็เรียกว่าสัญญาสังขารวิญญาณได้ อันนี้เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นในระดับแห่งอุปจารสมาธิ แต่ถ้าความรู้ที่เกิดขึ้น ในระดับแห่งอัปปนาสมาธินั้น มีแต่สิ่งที่ปรากฏการเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปไม่มีสมมติบัญญัติ จะเรียกสิ่งนั้นว่าอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นในธรรมจักกัปปวัตตนสูตรท่านจึงกล่าวว่ายังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา ทำไมจึงเรียกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เพราะไม่มีภาษาที่จะเรียกนั่นเอง ความรู้ที่อยู่ในขั้นแห่งโลกี มีภาษาสมมติบัญญัติเรียกได้ ความรู้ที่อยู่อยู่ในขั้นแห่งโลกุตระ มีไม่มีภาษาที่จะเรียกสิ่งนั้นว่าอะไรทั้งสิ้น มีแต่สิ่งที่ปรากฏการให้รู้ให้เห็นอยู่ว่ามีอยู่เป็นอยู่เท่านั้น แม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เคยรับสั่งถามอาตมาภาพว่า ธรรมะที่เกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติแม้ผู้ปฏิบัติ ไม่สามารถที่จะรู้จักชื่อแห่งธรรมะนั้นได้ จะถือว่าเป็นการใช้ได้ไหม ท่านรับสั่งถามอย่างนี้ อาตมาก็ ถวายพระพรท่านว่าขอถวายพระพรพระมหาบพิตรพระราชสมภารเจ้า โดยธรรมชาติของสัจธรรมซึ่งเกิดขึ้นในจิตของผู้ปฏิบัติตามความเป็นจริง ย่อมอยู่เหนือสมมติบัญญัติใดๆทั้งสิ้น เราไม่มีที่จะเรียกสิ่งนั้นว่าอะไร อันนี้คือธรรมชาติของสัจธรรมที่ปรากฏขึ้น พระมหาบพิตรจะทรงต้องการหลักฐานไหม พระองค์ก็รับสั่งว่า ถ้ามีก็ดี อาตมาก็เลยยกเอายังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติในท้ายแห่งธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ที่ท่านอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดา แล้วสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงรับรองว่าท่านอัญญาโกณฑัญญะเป็นพระโสดาบันได้ดวงตาเห็นธรรม นี่คือธรรมะที่ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการปฏิบัติในบางส่วนของผู้ปฏิบัติธรรม ในสายสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน อาตมานำมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟังโดยย่นย่อเข้าใจว่าพอที่จะเป็นคติเตือนใจ แต่ขอย้ำเตือนอีกอย่างหนึ่งว่าการปฏิบัติธรรมนี่อย่าไปติดวิธีการให้มากนัก เช่นอย่างอาตมาพูดในตอนต้นว่าการทำสมาธิต้องนั่งขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น บางท่านอาจจะคิดว่าทำในท่าอื่นไม่ใช่ปฏิบัติสมาธิแล้ว อย่าไปเข้าใจผิด ยืนทำสมาธิได้นอนทำสมาธิได้ เดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดแม้แต่ทำงานอยู่ทำสมาธิได้คือทำสมาคือทำสติตัวเดียวนั่นเอง ทำอะไรก็รู้ทำอะไรก็รู้ทำสติตลอดเวลานั่นแหละคือการทำสมาธิ ใครจะทำในท่าไหนได้ทั้งนั้น เอาละการกล่าวธรรมะพอเป็นเครื่องปฏิปัญญาของท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลา ถ้าหากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องก็ขออภัยท่านผู้รู้ทั้งหลายช่วยพิจารณาด้วย ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ อาตมาจะ ตั้งปัญหาถามตัวเองแต่ตอบตัวเอง ปัญหาที่น่าสงสัย ก็มีอยู่ว่า ทำไมพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ เมื่อนิพพานไปแล้วกระดูกจึงกลายเป็นพระธาตุ คำเฉลยก็มีอยู่ว่า หลักของการปฏิบัติธรรม เพื่อทำสติให้เป็นมหาสติ ซึ่งเรียกว่ามหาสติปัฏฐานสี่ พระพุทธองค์ทรงสอนให้กำหนดพิจารณากายเวทนาจิตธรรมการพิจารณากายก็ คือการเจริญกายคตาสติ กำหนดเพ่งดูผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก ในขณะที่เพ่งอยู่นั้นเมื่อจิตสงบลงไปแล้วเราจะมองเห็นส่วนต่างๆของร่างกาย มีลักษณะใสเหมือนแก้ว มองไปที่ผมผมก็เป็นแก้วมองไปที่ขนขนก็เป็นแก้ว ทีนี้ในเมื่อจิตมาท่องเที่ยวอยู่ในกาย นักปฏิบัติท่านเอากายเป็นเครื่องอยู่ของจิต เป็นฐานที่สร้างสติให้เป็นมหาสติ ยิ่งจิตมีความละเอียดลงไปเท่าไหร่ความสว่างไสวปรากฏขึ้นในกายอย่าง อย่างน่าอัศจรรย์ มองไปไหนก็กลายเป็นแก้วไปหมด ทีนี้ถ้าหากว่าท่านผู้นั้นมีจิตบริสุทธิ์สะอาดบรรลุพระอรหันต์เมื่อไหร่ ในเมื่อท่านนิพพานไปแล้วส่วนต่างๆของร่างกายท่านก็กลายเป็นเป็นพระธาตุไปหมด ทีนี้พระธาตุที่ ของบางท่านก็ใสของบางท่านก็ไม่ใส อันนั้นเป็น เป็นเรื่อง ความสว่างไสวของจิตของแต่ละท่าน อันนี้คือปัญหาคำตอบที่ว่าทำไมกระดูกพระอรหันต์จึงเป็นเป็นพระธาตุไป ทีนี้ตัวอย่างที่เปรียบเทียบ ก็คือว่า เช่นอย่างหมอเรียนวิชาไสยศาสตร์ เขามีมนต์ต่อกระดูก เช่นอย่างกระดูกหักเนี่ย เขาเรียนแต่เพียงคาถาอาคม แล้วก็เป่าลงไปเท่านั้นสามารถต่อกระดูกได้ พวกไสยศาสตร์นี่เขาไม่ได้อาศัยสมาธิอย่างละเอียดเหมือนการปฏิบัติสมถวิปัสสนา เพียงแค่น้อมใจเชื่อคาถาอาคมที่เขาเรียนมาเท่านั้น แล้วในเมื่อเขาเป่าลงไปแล้วมันก็สามารถทำให้กระดูกต่อกันได้ อ่าต่อไปนี้เป็นการตอบปัญหา อ่าปัญหามีว่า ทำไมทุกวันนี้ชาวพุทธจึงพากันห่างเหิน ข้อปฏิบัติ ทำให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนกันไม่รู้จักจบจักสิ้น ปัญหาข้อนี้ เป็นปัญหาที่ ทุกทุกท่านจะต้องช่วยกันพิจารณาแก้ไข คำตอบว่าทำไมจึงพากันเกิดทุกข์เดือดร้อนมากขึ้นทุกทีทุกที อันนี้คำตอบนี้ตอบยาก จะว่า ชาวพุทธทั้งหลายไม่สนใจในการปฏิบัติธรรมหรืออะไร ที่ถ้าจะตอบ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เรายังไม่เข้าใจหลักการปฏิบัติ และยังไม่มีผู้ให้หลักการปฏิบัติที่ถูกต้อง และ ยังไม่มีผู้สามารถชี้แจงเหตุผลเกี่ยวกับการปฏิบัติว่าปฏิบัติเพื่ออะไรอย่างไร ในเมื่อมีคำถามอย่างนี้ อาตมาก็ใคร่ที่จะ ขอเสนอแนะว่าการปฏิบัติสมาธิเนี่ย ในขั้นต้นนี่เรารู้สึกว่าจะลำบากมาก บางท่านก็บอกว่าใจยังไม่สงบปฏิบัติไม่ได้ ทีนี้ถ้าหากว่าจะขัด จะค้านกันก็คือว่าถ้าหากว่า ใจสงบแล้วไม่ทราบว่าจะปฏิบัติไปทำไมเพราะมันสงบอยู่แล้ว เนื่องจากว่า เราเข้าใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับกับการทำสมาธินี่ เราเห็นว่าไม่จำเป็นสำหรับเรา หรือเขาผู้ที่ยังเหินหาเหินห่างจากการปฏิบัติเพราะเขายังไม่เห็นความจำเป็น แต่ความจริงนั้น การปฏิบัติสมาธินี่ มันเป็นความจำเป็นสำหรับชีวิตประจำวัน เราปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวัน ปฏิบัติเพื่อให้เรารู้ของจริงซึ่งเราประสบอยู่ทุกวินาที อาตมาเคยเทศอยู่ที่เมืองโคราช ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของจริง ทุกคนควรจะศึกษาให้รู้ของจริง เริ่มต้นด้วย ความจริงของความเป็นบิดามารดาความจริงของความเป็นบุตรธิดา ความจริงของความเป็นสามีภรรยา ความจริงของความเป็น เจ้าคนนายคน ความจริงของความเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของคน นี่คือหลักธรรมะ อันเป็นของจริงที่เราทุกคนควรจะเรียนรู้ ในเมื่อเราเรียนรู้แล้วเรายอมรับสภาพความเป็นจริง ในความเป็นของเรา เพราะเรายอมรับสภาพความเป็นจริง เราจึงจะปฏิบัติหน้าที่ของเราได้โดยสมบูรณ์